เฮ้ย
ไม้พี่มันวาร์ปเข้าหัว
ไอ้เหี้ย
มันตีไม่ทัน
เฮ้ยสวย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้โดนเกียงโดนเกียง
ไอ้ตากูตากูตากูแล้ว
ดูพี่แฟงอย่างสวยอะพี่แฟงเนี่ย
เปิดยังในเมืองนี่
เจ๊งให้ครับ เปิดแล้วนะครับเนี่ย
ฮะ
เปิดแล้ว
มีตีฟรีหรือเปล่าวะ
มีคนถามหาเช้าเว้ย
เอ้าสามวินแล้วได้สามวินแล้วนะผมได้พี่ไปสามวินแล้วนะ
อะไรแต่พี่โดนพี่สามสูตรเลย
โอ้โห
โอ้โดนสิง
เฮ้ย
ไม่ใจร้อนวัดก่อนเลยไอ้เหี้ยใจร้อน
โอ้ยเหี้ยจม อะไรวะมันไม่ปั๊มหัวตรงวะ
ใจร้อนหน่อยไอ้เหี้ยเล่นใจ
มารักโ
ใจร้อนนอนวัดได้ก่อนเลย
อุ้ยโอ้ยจะดักเขาไอ้เหี้ยโดนเขาดักอีก
ตายใครตายน้อยเหรอ
กูเอา
โอ้
เฮ้ย
กูกูโหดปะ
โอ้ย โอ้ย
ตัวยังไวอะ
ไอ้เหี้ยคุณใจร้อนเลย
ไม่เอา เป็นไร
ใจร้อนเลย
โอ๊ยแกเศร้ามากเลยเหรอ
แนะ
ไม่เอา
มามาแบงค์มาเดี๋ยวกูจะแก้วาเลน
เฮ้ยเขาเคสกันนะเว้ย
เออ
มาเล่นมาเล่นมาเล่นเอาเอา
สวยแต่
เสียงเชือกเลยเว้ย โอ้โหยังผิดเลยว่ะ
ไม่ยอมอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเหี้ยมานะไอ้น้อยสวย
เฮ้ย
ไม้พี่มันวาร์ปเข้าหัวมันตีไม่ทัน
เฮ้ยสวยอีกแล้วเอาหน่อยสวย
เออแต่จริงนะทำไมพี่แม่งวางข้อหัวเนี่ย
ผ้าอะไรนี่สวย
ชอบกดอ่ะ
โอ้
ไอ้ตัวใหม่ทุกปีเลย
เออไอ้เหี้ยกูไม่ไหวว่ะบ้านหนึ่งหนึ่งอ่ะเล่นไม่เป็นนะเว้ยทรงสิงเหี้ย
แล้วมึงเล่นทำไมไม้ไม้สองมึงอะ
เล่นไม้สองต้องเล่นไม้สองไม้สี่ไม่แจก
เฮ้ยก็ไม่ต้องตีไม้ฟ้าดีกันนะ
เรื่องหนึ่งไม่ไม่ไม่ไหวเลยไว้ก่อนเรื่องหนึ่งเป็นอย่างไรบอท
เขาใช้คีย์บอร์ดอะไรวะ
ปั๊บปั๊บเดี๋ยวกูเล่นให้ดู
แต่ว่าท่าอื่นนะชอบออกท่าพี่ลืม
เฮ้ย เฮ้ยตัววาร์ปเกิน
แพงวีทัวร์พี่พี่เจอแพงวีทัวร์พี่เวท
โอ้ย
ไม่ไง
ไม่ดู
อ๋อเฮ้ยมันแซวไอ้พี่ดู
อ้าวอันนี้แซวอันนี้
ไม่ได้แซวไอ้ตัวไอ้ตัวมันปลูกปั่น
ใช่เลย
แล้วเลยน้อย
อวยอวยอยู่ว่ามึง
น้อยเอาหน่อยน้อยคู่หน้าหน่อย
แซวเว้ย แซวเหรอ บอกเห็นแซซีนี่ไง
สิ่งแล้วสิ
โอ้สิงจัด
เฮ้ยมีร้อย
ก็สิง
มีร้องนิดหน่อย
เฮ้ย โอ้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 
ไหนตัวนี้ติดทีมชาติเหรอได้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยชาติไหนนี่ ยุคยี่สิบแบบกัน
ติดทีมชาติเหรอ
ชุดละชุดละ
ติดทีมชาติเหรอกูอยากวัดกับทีมชาติว่ะ เฮ้ย
ดูอีชีเรียกตัว
เฮ้ยเฮ้ยอีชีคุมชุดใหญ่
โอ้โดนเลยทีมชาติ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกูกดอะไรของกูนี่
อะไรครับสวย
กูกดเหี้ยอะไรเว้ย
ไม่ได้สวยธรรมดาแต่ว่าโคตรสวย
อุ้ย
เฮ้ยป้อมก็แตก
เฮ้ยยังอยู่
สวยตัวร้ายตัวร้ายเฟ่มาหน่อยโอ้ไม่ไหวละ
เอาเดี๋ยวตัวอะไร FiveM
ส่วนมึงว่าแต่เขา
เออมึงเอาไว้กว่าใครเลย
ผมก็แซวเล่นเฉย
โอ้โห
โดนปีนเลยอ่ะ
เอ้า
ปีนเลยนะโดนปีอ่ะ
โดนปีนท็อปตีหัว
โอ้
โอ้
การเนี่ย ทีมชาติอีกแล้วเว้ย
อยู่ไหนนี่ อยู่ทวินตี้
มันสู้นะพี่ทีมชาติอะดูดิมันสู้จัดเลยอะ
ไม่สู้ก็ไม่ได้ไม่ได้บ้าบ้าบ้า
นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เร่งนายคาถา
เฮ้ย
สวน
โห
เฮ้ย
มาเดี๋ยวอบต
ไอ้เหี้ย
อบตเองไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน้อย
พวกเดินสายอะ
มึงน่าจะพวกทีมโรงเรียนน่ะ
เฮ้ยมึงโอ้
เฮ้ย
ฟุกฟุกพี่ฟุกฟุกฟุกพานี่ฟุกเว้ย
มาแล้วเว้ยสวยมาแล้วเว้ยมึง
ยิ้มเลยยิ้ม
เฮ้ยไปนี่ป่ะ อิสระหาตาป่ะ
ไม้คอหัก
มามามาขอคนท้ายใคร
ผมผมผม
เฮ้ยกูกูป๊อป
ขอเป็นทางแล้วพี่แจ็คหนีป๊อปก็ได้
ไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวให้ทั้งสอง
สามเลยสาม
ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
เฮ้ยป๊อปป๊อปเว้ย
พี่อย่าเอียงคอนะพี่
โอ้
ยังพี่ถึงคิวพี่แล้วคิวท้าย
มา ดูดูเด็กๆเดี๋ยวพี่โชว์เอง
ได้ครับพี่ชายชมชมอยู่ครับพี่ชาย
เด็กๆเดี๋ยวพี่เชอ
ไอ้ป๊อปกูมองไม่เห็น
มามา
เอง
เหลือไอ้ซวย
ไม่เห็น
ไอ้ซวยก็
เหลือซวยแล้วก็มาเล่น
มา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 
ขอสองเลยได้ไหม
เฮ้ยมึงก็ไวๆดิ
อะไร
อบตน้อยเอาทีมชาติอบต
อะไรมึงเล่นไปดิเดียวๆอ่ะ จะมาสองสองอะไรสองหนึ่งอะไร
หัวแข็งเว้ยหัวแข็งเว้ย
เฮียแข่งจัดเลย
ทีมชาติอบต
มาแล้วถึงเวลานักกีฬา
มามามาวัดกับทีมชาติอีกแล้วเนี่ย
ยูยูทเวนตี้พี่เป็นว่าเราต้องยูตี้พี่ เอ้ยยูสิบแปดด้วยน้อยน้อยต้องยูสิบแปด
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้อะไรวะออกหน้าผิดพอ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 ออกเลยออกเลยออกเลย
ยูแซมแมนเนี่ย
อิสระฮัตอะ
เมีย
ไอ้ป๊อปแล้วสรุปมึงเป็นไงนี่ป๊อป
มันเป็นหู
ไอ้เหี้ยรีบปิดหูชิบหาย
โป๊กกันนะ
สมควรแล้วโดนแบนอะ กูจะได้ถามเนี่ย
แล้วผมเอาสวัสดิการได้ป่ะพี่แบบย้อนหลังอะพี่เวทผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยแต่คนใหม่เข้าไปมันมีไม้บวกคงบวกสามเนี่ย
แกเราชอบแท็กเศร้าๆมาเยอะ
มีสวัสดิการอะ
ผมไม่มีผมมีเวลิสตั้งแต่เวิลด์ทัวร์ เข้าไปมันตัวโล้นอะไม่ได้อะไรแล้วตอนนั้น
ที่แพ้ เจ เค อะ
อ่ะฮะใช่ครับพี่ใช่ครับ